สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็มาให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้า อันนี้เคอีรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ 29 เดือน 11 2566 มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า ก่อนสิไปรับชมนิเคอิของมื้อนี้เนาะจ้าก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของมื้อวานกันก่อนจะให้เข้าตัวใดแบบใดอันนี้ก็สิได้เข้าใจกันเนาะจ้า สำหรับนิเคอิรอบเช้าจ้า เด่น65วิ่งลูดจ้า สำหรับผล รอบเช้าบนออก04027สำหรับรอบเช้าของเฮาพลาดไปเนาะจ้า โอ้โห สำหรับ27นี้ให้รอบบ่ายมาออกรอบเช้าเต็มๆเนาะจ้าตรงๆตัวเน้นเต็มๆเลยเนาะอยู่รอบบ่ายมาออกรอบเช้าได้อีกเนาะจ้าคู่เด่นของเฮาจะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายเนาะจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่นำ27รอบบ่ายมาเป็นผลของรอบเช้าก็คือยินดีด้วยเนาะจ้าสำหรับตัวจับคู่ของเฮาคือกันจะสามารถมาได้ทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายจะมักตัวใดชอบ แบบใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าสำหรับรอบบ่ายจ้า3กับ2วิ่งลูดจ้า ผลของรอบบ่ายบนนอก839จับคู่เข้ากันไปตรงๆจ้า39มาตรงๆเด่น3วิ่งลูด3ของเฮามาจ้ารอบบ่ายบน2ตัวล่างรอบบ่ายออก28 28นี่มาตัวเดิมของวันที่27เนาะจ้ารอบเช้า27 82รอบมาออกรอบบ่ายมื้อนี้28จับคู่เข้ากันไปตรงๆจะ28โชคดีถือว่าที่จับตัวเดิม เด่น2วิ่งลูก2ของเฮามาจ้าสำหรับรอบบ่ายปังเข่า ตรงๆเต็มๆเกิบกันเลยทีเดียวเนาะจ้ายินดีกับคนติดตามยินดีกับ FC ติดตามด้วยจ้าสำหรับนิเคอิของวันที่28เด้งบนล่างสำหรับรอบบ่ายจ้า ตามกันต่อลุ้นกันต่อกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่29จ้าลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อมื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่สีปังหรือบ่อันนี้ก็ต้อง รอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจะถ้ามักถ้าชอบคอยตามบ่มักบ่ชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยเนาะจ้า จำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อจ้าเด้อบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะจ้า สำหรับ รอบเช้ามื้อนี้แอดจอยให้เด่น2กับ1วิ่งลูดจ้า จับคู่20 24 29 28 27 เด่น1วิ่งรูด1จับคู่10 14 17 18 19ตามด้วย12จ้าคู่เด่น12สำหรับรอบบ่าย98วิ่งรูดจ้า จับคู่เด่น9วิ่งรูด9มี90 92 94 97ตามด้วย93เด่น8วิ่งรูด8จับคู่80ตามด้วย84 83 89 87 82สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้ารอบบ่ายขอเน้นอยู่ที่84 87 93 92 14 18 28ตามด้วย27จ้า สำหรับแนวทางนิเคอิของวันที่29มื้อนี้ตามนี้เลยเนาะจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ามื้อนี้ขอให้มาตัวเน้นขอให้มาตัวจอขอให้ปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะมีทั้งแนวทาง รัฐบาลไทยแอดจอยมีให้เนาะจ้างวดที่ผ่านมารัฐบาลไทยเฮาถือว่ามากันได้แบบตรงๆทั้งสองสูตรเนาะจ้า รัฐบาลไทยก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า